ตำนานมวยปล้ำวันนี้พบกับเส้นทางเชมป์โลก ห้า สมัยของ Bret Hitman Hart กับ wwe ในศึก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Superstar ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เบรท ฮาร์ทครับได้ชิงแชมป์โลก wwe กับ Nature Boy Ric Flair ที่แคนาดาบ้านเกิดของตัวเองครับ แมตช์นี้เต็มไปด้วยคุณภาพ แฟนๆมวยปล้ำในยุคนั้นบอกเลยว่าคุ้มกับการดูสองคนนี้ปล้ำด้วยกันนะครับ สุดท้ายครับเป็นเบรท ฮาร์ทที่ใส่ Sharpshooter แล้วก็เอาชนะริกแฟร์ไปได้ แล้วคว้าแชมป์โลกสมัยแรกของตัวเองมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในบ้านเกิดของตัวเองครับ และเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดของ wwe ในเวลานั้นด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี หลังจากอยู่กับ wwe มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาก็ได้แชมป์โลกจนได้ครับ และกลายเป็นสตาร์ชูโรงของ wwe ในยุค New Generation เลยครับ หลังจากครองแชมป์โลกครับมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน ในศึก WrestleMania ครั้งที่ เก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เบรท ฮาร์ทครับต้องป้องกันแชมป์โลก wwe กับผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี เก้าสิบสาม ครับ อย่างโยโกซูน่า นักมวยปล้ำร่างใหญ่ครับที่มาแรงมากครับในขณะนั้น สุดท้ายครับเบรท ฮาร์ทก็เสียแชมป์ให้โยโกซูน่าครับ หลังจากโดนมิสเตอร์ฟูจิเนี่ยผู้จัดการของโยโกซูน่าขว้างเกลือใส่ตาครับ ต่อมาครับในศึก Royal Rumble ครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เบรท ฮาร์ทครับได้ชนะ Royal Rumble Match ครับ แต่ว่าชนะร่วมกับเล็กลูเกิลเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยตกเวทีพร้อมกันครับ ก็ทำให้ชนะไปทั้งคู่เลย ทำให้ในศึกรอครับมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต้องมีการโยนเหรียญครับเพื่อที่จะตัดสินว่าใครเนี่ยจะได้ไปเจอกับโยโกซูน่าก่อนนะครับ สุดท้ายก็เป็นเล็กลูเกิลนะครับที่ชนะการโยนเหรียญทำให้เบรท ฮาร์ทนะครับต้องเจอกับโอเวนฮาร์ทที่บาดหมางกันในตอนนั้นครับก่อนนะครับที่จะไปเจอผู้ชนะระหว่างโยโกซูน่ากับเล็กซ์ลูเกอร์ในศึกเรสเซิลเมเนียก็คือเล็กซ์ลูเกอร์เนี่ยจะได้ไปเจอกับโยโกซูน่านะครับก่อนนะครับ จนในศึกเรสเซิลเมเนียครั้งที่ สิบ นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เบรท ฮาร์ทที่ถึงแม้ครับจะแพ้โอเวนฮาร์ทน้องชายมาในต้นรายการนะครับ แต่ก็ชิงแชมป์โลก wwe กับโยโกซูน่าที่ป้องกันแชมป์โลกจากเล็กซ์ลูเกอร์มาได้ เพราะกรรมการพิเศษอย่างมิสเตอร์เพอร์เฟกครับไปตัดสินให้เล็กซ์ลูเกอร์เนี่ยแพ้โยโกซูน่ามาก่อนหน้านี้ครับ โดยในแมตช์ระหว่างเบรท ฮาร์ทกับโยโกซูน่านะครับก็มีลอดดี้ไพเพิลครับเป็นกรรมการพิเศษด้วยนะครับ สุดท้ายครับโยโกซูน่าที่จะพยายามทิ้งก้นลงมาทับเบรท ฮาร์ทแต่ว่าเสียหลักครับหงายหลังลงมาครับแล้วเบรท ฮาร์ทก็รีบกดนับสามคว้าแชมป์โลกมาเป็นสมัยที่สองจนได้ครับ หลังจากครองแชมป์โลกครับมา สองร้อยสี่สิบแปด วันครับ ในศึก Survivor Series ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Bret Hart ครับต้องป้องกันแชมป์โลก WWE ครับกับบ๊อบแบ็กลันในกติกา Submission Throw in the Towel Match ครับ ก็คือถ้าจะชนะเนี่ยต้องให้ผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับโยนผ้าเช็ดตัวเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นแมตช์ Submission Match ด้วยนะครับ โดยฝั่ง Bret Hart คือเดวิดบอยสมิธครับ ส่วนฝั่งบ๊อบแบ็กลันเนี่ยคือโอเวนฮาร์ตนะครับ สุดท้ายเนี่ยขณะที่ Bret Hart ครับถูก crossface ของแบ็กลัน โอเวนฮาร์ตครับก็ไปเกลี้ยกล่อมเฮเลนฮาร์ตนะครับผู้เป็นแม่ครับให้โยนผ้าเช็ดตัวเข้าไปจนเบรท ฮาร์ตเสียแชมป์ให้บ๊อบแบ็กลันไปนะครับ จนปีต่อมาครับในศึก Survivor Series ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เบรท ฮาร์ตครับต้องเจอดีเซลครับที่ครองแชมป์มานานกว่า สามร้อยห้าสิบ วันแบบไม่มีกฎกติกาโดยมีแชมป์โลก WWE เป็นเดิมพันครับ หลังจากบาดหมางกันมาตั้งแต่ศึก In Your House ครั้งที่สี่นะครับ สุดท้ายครับเป็นเบรท ฮาร์ตที่ Small Package กดนับสามชนะได้แชมป์โลกสมัยที่สามมาครองครับ แต่ก็โดนดีเซลเนี่ยที่โมโหมากครับใส่ Jackknife Powerbomb ไปอีกสองที หลังจากครองแชมป์ครับมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในศึก WrestleMania ครั้งที่สิบสอง เบรท ฮาร์ตครับต้องป้องกันแชมป์โลก WWE ครับกับผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี เก้าสิบหก อย่างชอนไมเคิลที่มาแรงมากในตอนนั้นนะครับ ในกติกา Iron Man Match ครับ สุดท้ายครับเป็นชอนไมเคิลนะครับที่ได้แชมป์ไปครอง เป็นแมตช์คุณภาพอีกหนึ่งแมตช์เลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นครับเบรท ฮาร์ตก็เริ่มหมด passion กับวงการมวยปล้ำพักหนึ่งเลยครับ ก่อนจะกลับมา WWE ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และเปิดศึกกับ Stone Cold หลังจากหายจากหน้าจอทีวีไปกว่า หก เดือนนะครับ จนในศึก In Your House นะครับ Final Four ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากชอนไมเคิลนะครับได้สละแชมป์โลก WWE เนื่องจากอาการบาดเจ็บปลอมๆนะครับของชอน เพราะชอนเนี่ยไม่อยากเสียแชมป์ให้กับเบรท ฮาร์ตนะครับทำให้แผนการปล้ำเนี่ยต้องเปลี่ยนไปครับ จึงเกิดแมตช์ Four Corner Elimination Match นะครับ ก็คือเหวี่ยงออกแบบ Battle Royale นั่นแหละครับ เพื่อชิงแชมป์โลก WWE ที่ว่างอยู่ครับ โดยมีเบรท ฮาร์ตครับ Stone Cold Undertaker แล้วก็ Vader ครับ สุดท้ายครับเป็นเบรท ฮาร์ตครับที่กำจัดเทเกอร์ออกเป็นคนสุดท้าย จนคว้าแชมป์โลกมาครองเป็นสมัยที่สี่ได้สำเร็จครับ แต่ในศึก Raw ครับคืนถัดมากุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Bret Hart ครับก็เสียแชมป์โลก WWE ครับให้ไซโคซิสครับหลังจากโดนสโตนโคเนี่ยเอาเก้าอี้ตีใส่ครับทำให้ Bret Hart เสียแชมป์หลังจากครองมาได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ Bret Hart ครับก็พลิกบทบาทครับเป็นตัวโกงครับและ reunion กลุ่ม The Hart Foundation ขึ้นมาใหม่นะครับ จนในศึก SummerSlam สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Bret Hart ครับต้องเจอกับ The Undertaker ครับโดยมีแชมป์โลก WWE เป็นเดิมพัน และมีชอนไมเคิลครับเป็นกรรมการพิเศษนะครับ โดยถ้า Bret Hart แพ้เนี่ยเขาจะไม่ได้ปล้ำในสหรัฐอีกเลยนะครับ สุดท้ายครับ Bret Hart ครับหลบการโจมตีนะครับ ของชอนครับจนเก้าอี้เนี่ยไปโดนเทเกอร์นะครับ Bret Hart ครับก็กดนับสามครับได้แชมป์โลก WWE มาครองเป็นสมัยที่ห้าและเป็นแชมป์โลกเส้นสุดท้ายของเขากับ WWE ครับ เบรท ฮาร์ทครับก็ออกจาก WWE ในเวลาต่อมาครับหลังจากเสียแชมป์แบบไม่ยุติธรรมในเหตุการณ์ Montreal Screwjob นั่นเองแต่ปัจจุบันครับทุกฝ่ายก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับเบรท ฮาร์ทครับถือว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำคนหนึ่งของ WWE ครับที่มีทั้งความสามารถและเทคนิคแพรวๆนะครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการมวยปล้ำและเป็นไอดอลของแฟนๆมวยปล้ำรวมถึงนักมวยปล้ำรุ่นหลังๆมากมายครับ ขอบคุณแฟนๆมวยปล้ำทุกยุคทุกสมัยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนับสามด้วยนะครับ